ให้เราคุยกันดีๆเราเป็นหัวหน้างานเนี่ยปุ๊ก
เอาพี่ฟุกจะร้องทำไม
มึงไปขอโทษเลย
พี่ฟุก
ไม่พี่ว่า พี่พอแล้วอะ
พี่
พี่ว่าพี่จะ
ไม่รู้
ขอโทษ
ทำเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วดิ
เฮ้ย
ขอโทษ พี่
เอา
มือผมอะไร
เอา
เอาผมอยากให้
แล้วมึงไปทำหมีวะเฮ้ยแฟนกู
ผมอยากให้แบบทุกคนตลก
ออกไป
เอา
ตลกเชี่ยอะไรของมึงออกไปแฟนกู
มันโอ้มันตึงเครียดเกินไปแล้ว
อะไรแม่แตะห่างอีกได้ไงวะ
เนี่ยก็ดูดิเนี่ยพี่ฟุกก็ร้องเนี่
แล้วมึงแทนที่
มึงทำอย่างนี้ได้ไงวะแม่
ย เอา
ไม่คือดีมอ่ะ
ขนาดคนนี้ยังร้องเลยมึงไม่แอบแตะห่างแฟนกูอีกโอ้โหมันใช่เรื่องปะ
คือดีมก็เอาแต่เล่นแต่เล่นแบบเนี้ย
เออมันคิดว่าเล่นไง
มันโอ้ย
เอาแต่เล่นเอาแต่เล่นนะพวกมึงอะเอาแต่เล่นนะ
เนี่ยมาคิดว่ามันเล่นอย่างเงี้ยมันเล่นอย่างเงี้ย
โอเคครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับช่อง InsaniaCH Channel นะครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมจะมาแกล้ง ดีเจ ดรีมเมอร์ ครับเพื่อนๆคือผมเนี่ยนะครับผมก็มีแผนมาที่จะแกล้งดรีมเมอร์นะครับผม
อะไร
จานทีมาครับทุกคน
ทำอะไร
พี่ทีมช่วยแกล้งดรีมเมอร์หน่อยดิ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แกล้งอะไรอ่ะ
ผมอยากจะแกล้งมัน
ไปเลย
อ่ะโอเคป่ะเอาป่ะเอาป่ะคือผมจะแกล้งทะเลาะกับมันพี่แต่ตอนนี้มีพี่แล้วใช่ป่ะพี่พอมีใครที่แบบช่วยได้ป่ะ
ไปเลย ไอ้ดีมไอ้เนมปะ
พี่เนมเขาหลับอยู่ไหมเหรอ
ก็มาเลยปลุกมาทำเลย
ได้เหรอ คนเขาป่ะ
เออ เดี๋ยวพี่บอกมันใส่หน้ากาก
โอเคโอเค เอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวรอพี่เนมครับทุกคน
เนี่ย ใส่หน้ากากหน่อย
พี่เนม
อืม
แกล้งไอ้ดีมหน่อยเร็ว
พี่เนม
แกล้งไอ้เนมเอ้ยแกล้งไอ้ดีมแกล้งไอ้
อืม
หยิกหัวนมไหม
อืม
แกล้งเร็วแกล้งดีม
พี่
กูไม่ไหวแล้ว
กูหมั่นไส้มันเร็ว
เร็วพี่ช่วยผมหน่อยคลิปนึง แกล้งดีมแกล้งดีม
เร็ว
พี่มันบังอาจทำกับน้องสาวพี่อย่างนั้นพี่ยอมเหรอพี่
เออมันทำกับน้องสาวมันทำน้องสาวคุณทองนะมึงคิดดูนะ
ว่ากูแกล้งมันไปแล้วไง
พี่ยังไม่รู้อะไรไอ้ดีมอะลับหลังมันมากกว่านั้นอีก
เออมันมากกว่านั้นนะ
เออ จริง
มึงรู้ป่ะวันนั้นมันบอกว่าคบเล่นๆมันบอกเงี้ยคบเล่นๆแล้วก็แบบหมองฟันฟันแล้วทิ้งอะไรเงี้ย
เนี่ย อืม
เออ
โอ้โห
ก่อนแล้วกัน
ดูโอ้พี่น้องสาวพี่เลยนะเนี่ย
ขนาดนี้แล้วมึงไม่รอดเหรอ
พี่
เร็วเชี่ยเดี๋ยวมันจะรู้ตัวแล้ว
เดี๋ยวพี่มันอยู่ข้างล่างคนเดียวเนี่ย
นี่กูกำลังฝันอยู่เลยดีแล้วพวกมึงมาปลุกกูก่อน
ฝันเลย ฝันถึงแล้วเฮ้ยเตียงเรามันดูดวิญญาณขนาดนั้นเลยวะ
ฝันถึงอะไรพี่
ใช่ดีพวกมึงมาปลุกมาก่อนไม่งั้นกูโดนฉลามแดกแล้วเมื่อกี้
เตียงเรามันดูดวิญญาณจริง
ทุกคนครับตอนนี้เราก็แก๊งสามหน่อ <laughs> แก๊งสวยมวย
นอใหญ่นะผมนอใหญ่
<laughs> หน่อใหญ่หน่อใหญ่เฉย ก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากคือผมอยากจะแกล้งทะเลาะกับมันไงพี่ตื่นก่อนพี่ตื่นก่อนตื่นก่อน
นี่มึงจะพกหน้ากากออกจากตัวมึงเลยมั้ย
เออ
อืมอืมว่ามา
ถอดเลยด้วย
ว่ามาพี่ฟังอยู่
ตอนนี้มันเป็น MNJ TV 2ด้วยนะ
<laughs> ใช่
เออกูแกล้งมันไปแล้วไง
ก็จะล้างแค้นไงเอาอีก
โอ้พี่ต้องเอาอีก
เออ
เอามึงว่าแผนมา
แผนก็มีว่าคือผมเนี่ยวันเนี้ยผมอาจจะมาแกล้งทะเลาะกับมันเอาแบบหนักๆแบบให้มันร้องไห้กันเลย
อ่า อ่า
นานเลยเหรอ
ร้องไห้เลยเอาแบบให้
อ่า
โอ้
เสียน้ำตาเลยพี่ เอาประมาณว่ามันแบบว่า
เออ
แบบกดขี่ข่มเหงทีมงาน
อ๋อ
อ๋อครับใช้ทีมงานเยอะเกินไป
ใช่เยอะมากไม่ได้พักเลย24ชั่วโมงแม่งให้ผมทำ25ชั่วโมง
ใช้งานคน โอ้โห
อ๋อ
ยังไม่มีรับจ็อบเลยจะบอก
อ๋อเกี่ยวอะไรกับกูวะ
อันนี้อะไรเนี่ยใส่เสื้อใครมาเนี่ย
เชื่อตัวเองหล่อเท่หล่อเท่ครับ
มึงอย่าไปซื้อสกปรกใส่ละกัน
โอ้ยอย่าไม่มีขายครับ limited หมดแล้ว
อันนี้ก็เสื้อ MNJ TV รุ่นแบบมีลูก
เออทำดีขนาดนี้เอาให้กูช่วยก็ได้
นี่ ทุกคนครับสีขาวกับสีดำทุกคนอย่าลืมไปซื้อนะครับตัวละ599 บาทที่เพจ MNJ TV นะเพื่อนๆดูด้านหลังดิ
ใครอยากได้ฟรีก็มาเจ้าจันทีมนะครับขโมยแจกครับผม
นี่ครับส่วนอันนี้เสื้อจันทีมนะครับมีขายไหม
หมดแล้วครับตัวนี้ขาย5,000
หมดแล้ว
50,000ครับใครอยากได้ก็ทักมาใช่ครับก็เงินทุกบาททุกสตางค์ก็เอาไปเลี้ยงเมียครับผม
50,000 เลี้ยงเมียหรือเลี้ยงใคร
เลี้ยงเมียเมียใหม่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 
เก็บทรงไม่เคยอยู่
มา
กูก็เมาอยู่ดี
จบนะเธอ เป็นไรวะถอนหายใจ
เหนื่อยพี่
ไหนเราก็พักแล้วเนี่ย เหนื่อยอยู่
เดี๋ยวกลับบ้านไปต้องทำงานต่อพี่
เป็นอะไรวะเนม เอามือมาบังให้หน่อย
พี่เอาเลยเฮ้ย เฮ้ยพี่
กูเจ็บไปเนี่ยว่ามึง
นางเปียะ
ดังเปรี้ยเลย
ได้เลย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 เรารู้โอ๊ย
อะไร อะไร
เอาเราไอเดมกูรู้ละอันนี้เรานัดกันมาก่อนแล้วเรารู้ละ
จะเที่ยอะไรกูจะดีดมึงมึงหลบไป
เจ็บไปตีพี่เล่นให้
ไม่ปกป้องแฟนตัวเองเลยอ่ะ
เจ็บไปแจ๊บแบบ
เนี่ยใส่เสื้ออะไรเนี่ยเขาใส่เสื้อ MNJ ใส่เสื้ออะไรเนี่ยฮะช่อง
เออ
เอ้า
อะไรเนี่ยฮะ
อะไร
เจนทีมอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะก็ FC ตัวเองอ่ะ
เนี่ยแต่
โอ้เสื้อตัวนี้มันโหลแล้วคนใส่เต็มบ้านเลยเนี่ยดูดิใส่กันสามคนเลย
โอ้ร้องหลูร้องหลูกำลังฮิต
ผมได้รีเวเจ็ดคนเดียวละใส่คนเดียว
เออกำลังฮิตว่ะโทษที
เป็นไงบ้างช่วงนี้ ดีไหม
ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
ไม่แก่
ไอ้ดีมใช้งานหนักแล้วเราอ่ะ
เอาพี่
เป็นไงบ้าง
กูเห็นมันถอนหายใจนานนะ
ก็หนักหนักอยู่พี่
โอ้อะไรพี่งานแค่นี้เหนื่อยเหรอ
โอ้มึงพูดอย่างนั้นวะ
ดีมใช้พี่สารพัดอย่าง
มันก็ใช้แบบ ไม่เห็นเป็นลูกจ้างมันก็คุยไอเดียเขาหน่อยก็ได้
เอาก็พูดให้ฟังว่าเออเหนื่อยหรอแค่เนี้ย
ไหนถามนี้มันขนาด
ทำด้วยกันมาตั้งนานแล้ว
ไม่ ดีมไม่เคย ไม่อยากพูดว่ะไม่
เย็นๆไม่ต้องเครียด
อืมอืมอืม
ใจเย็นนะน้องรักไม่ต้องเครียด
โอ้พี่
กินของเผ็ดจะได้อารมณ์เย็นๆ
ไอ้เหี้ยมันยิ่งกินมันยิ่งร้อนเลยนะ
คือดีมก็สักแต่จะเอางานมาให้พี่อ่ะแต่ดีมก็ไม่เคยที่แบบ ไอ้นี่เลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นกินของเผ็ดจะได้ใจเย็น
เอามันก็เป็นงานไหมล่ะพี่ เอาปกติพี่ก็ทำอย่างเงี้ยตลอดอ่ะ
ไม่ดีมมันต้องทำอย่างนี้ถึงเมื่อไหร่อ่ะ
พอคุยกัน
เอ้า เอาพี่ โอ้งงอ่ะ
ไม่คือดรีมทำงานไม่เป็นระบบเลยอ่ะ
เอา
ใจเย็นกินของเผ็ดจะได้ใจเย็น
ว่าเพชรตายก่อนวันนี้เอากูต้องทำแม่งฮะ
ที่อุตส่าห์ป้อนพริกป้อนอะไรให้มันไอ้นี่ให้มันตลกตลกกลบเกลื่อนไปแล้วแต่เรายังจะทำให้บรรยากาศมันเครียดอ่ะ
โอ้พี่ผมก็นี่ก็ผมก็ยอมแล้วเนี่ยผมก็ยอม
ใจเย็นใจเย็น
ไม่คือดรีม
แล้ว
ใจเย็น
ประชดดรีมก็พูดส่งๆไปงั้นน่ะ
เออกูไม่ไหวแล้วนะมึงอ่ะ
ไม่ได้มาชดเลยพี่โอ้โหพี่ เนี่ยพี่เนฟอยู่ดีก็เป็นอะไรก็ไม่รู้วันนี้ทำไมผมเจอแต่เรื่องวะ อะไรวะผมมาอัดคลิปมาทำงานมาช่วยพี่อะไรต้องเจอแต่เรื่อง
ไม่ยาพูดไม่ถูกไง
ทะเลาะคนนี้คนนู้น
ไม่ดรีมทำให้ถูกพี่ก็แค่อยากทำให้ดรีมมันโตขึ้นไงแบบ
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่แต่ผมไม่ได้ประชดไงก็บอกว่าเย็นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่แต่ว่าคือพี่ก็เห็นทุกครั้งแล้วว่าดรีมก็ไม่เคยปรับเลยอ่ะ
ให้เราคุยกันดีๆเราเป็นหัวหน้างานเนี่ยปุ๊บ
เอาพี่ฟุกจะร้องทำไม
มึงไปขอโทษเลย
พี่ฟุก
ไม่พี่ว่า พี่พอแล้วอ่ะ พี่ว่าพี่จะทำเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วดิ
พี่ขอโทษ
เฮ้ย
ขอโทษ พี่
เอา
เบอร์ผมอะไร
เอาผมอยากให้
แล้วมึงไปทำหมีวะเฮ้ยแฟนกู
ผมอยากให้แบบทุกคนตลก
ออกไป
เอา
ตลกที่อะไรของมึงออกไปแฟนกู
มันโอ้มันตึงเครียดเกินไปแล้ว
อะไรแม่แตะห่างหญิงได้ไงวะ
เนี่ยก็ดูดิเนี่ยพี่ฟุกก็ร้องเนี่
แล้วมึงแทนที่
มึงทำอย่างนี้ได้ไงวะแม่
ย เอา
ไม่คือดรีมอ่ะ
ขนาดคนนี้ยังร้องเลยมึงไม่แอบแตะห่างแฟนกูอีกโอ้โหมันใช่เรื่องปะ
คือดรีมก็เอาแต่เล่นแต่เล่นแบบเนี้ย
เออมันคิดว่าเล่นไง
มันโอ้ย
เอาแต่เล่นเอาแต่เล่นนะพวกมึงอะเอาแต่เล่นนะ
เนี่ยมาคิดว่ามันเล่นอย่างเงี้ยมันเล่นอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่ผมขอโทษ
ไม่คืออย่ามายุ่งดิ
เฮ้ย
เอาผมขอโทษดีๆพี่
เฮ้ย พี่แค่อยากอยู่เงียบ
อย่าไปยุ่งกับคนแบบนี้นะมึง
เอาก็ผมขอโทษ
เออ
อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ
เอา
อารมณ์มันไม่ดีอยู่มึงก็ไปงุ้งงิ้งกับมันอ่ะ
ก็เมื่อกี้บอกให้ผมมาขอโทษมาเคลียร์ก็
เฮ้ยทำไมต้องไปเสียงดังใส่คนอื่นอ่ะ
เฮ้ยเอาไงวะ
ใจเย็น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 
เอาไงวะ
ไงวะมึงไงวะ
เฮ้ยเอาไงวะเฮ้ย
ใจเย็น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 ให้ใจเย็นใจเย็นนะ
มึงไงวะเฮ้ย
お前はもう死んでいる。
ไอ้นี่อะไรวะไม่ไหว
何？
ทำไมมึงก้าวร้าวจัง
เออทำไมมันก้าวร้าวจังวะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
น้อง
ทำไมก้าวร้าวทำไมก้าวร้าว
โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะเนี่ย
ก้าวร้าว
หลายทีแล้วมึงอ่ะหลายทีละหลายทีละหลายทีละ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ไอ้โดนตุด ไอ้เอ้ยดอกสุดท้ายโดนจริงว่ะแม่
อะไรวะ
เอาอีกแล้ว
โดนโดน
โอ้ย
โอ้น้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษจับมือกัน
โอ้อะไรอะไร
จับมือกันจับมือกัน
อะไรโอ้เอาอีกแล้วแกล้งอีกแล้ววันนี้มันเป็นอะไรเดี๋ยวมาแกล้งผมกันทุกคนเลยเนี่ย
จับมือกัน
กูคุ้มสุด
พี่เนมช่วยพี่เนมช่วย
ไม่คือกูหลับอยู่แล้วมันไปปลุกพี่
คุ้ม
เมื่อกี้ขนาดคำบอกให้พี่มาบิวเองอ่ะกูไม่รู้ทำอะไรเลยกูง่วง
ไม่คือที่ทะเลาะนี่คือ อัดคลิปแกล้ง
แกล้ง เออ
คือจัดทีมเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยทุกคน
รู้หมดเลยเหรอ
ใช่รู้ทุกคน
คือทุกคนไอตอนจะกระทืบอะทุกคนกะจะแค่เอาหมอนตีหรืออะไรจริงแ
ไม่รู้พี่ไม่รู้
อืม
ต่สุดท้ายผมไม่ได้กะจะโดนจริงทุกคนผมจะถีบตรงนี้ผมจะถีบตรงพื้น
ไอดีมันเอาตูดมารับ
ดีนะมึงไม่หยิบไข่มัน
ใช่แต่มันโดนเต็มๆเลย
เข้าใจยังแบบกูโดนลุมกระตืบ
โอ้ยอะไรครับช่องคุณคุณก็ถ่ายคุณดิโอ้
โอ้ยวันนี้ขอบคุณพี่เนมแล้วก็ของจันทีมแล้วขอบคุณพี่ผมอิ่มมากเลยนะครับผม
ครับ กูไปนอนนะ
โอเคครับพี่
ไปนอนได้
น้องดีมพี่ขอโทษนะจับมือกันดีกันดีกัน
เราไปแบบ จะไปกอดแนบ
ดีกันดีกันทุกคนดีกัน
ไม่รู้
ตูดได้เลย
ผมมีคลิปล้างแค้นคืนแน่
เฮ้ยแต่เมื่อกี้จริงๆไอ้ทีเมื่อกี้แอบจับนมจริงนะ
ล้างแค่ เอ้ยจับนมจริง
เออ
ในกล้องมันมีหลักฐานนะ
เออมันจับ
โอเคครับเพื่อนๆครับถ้าชื่นชอบกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวรู้กันครับเดี๋ยวรู้กันครับ
เดี๋ยว
เจอช่อง ดีเจ ดรีมเมอร์ แกล้งคืนแน่ครับผมกดไลค์กันเยอะๆครับ
โอเคครับถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรแกล้งเพื่อนๆต่อไปก็
เจอแน่ไม่รู้ เดี๋ยวคืนนี้ผมกลับเองผมกลับเอง
คอมเมนต์กันมาได้ครับ กลับเองจริงเหรอบ๊ายบายโชคดีน้อง
กลับเหรอ
ไปเลย
ล็อกล็อกล็อกเลยล็อกล็อกล็อก
เออ
โอเค ปล่อยให้มันนอนไป
โอเค
บ๊ายบาย
ติดเล่นเอาอยู่ข้างนอก
ไป
บ๊ายบาย
มึงอะ